ลำไยมือหนึ่ง เทคนิคการเปลี่ยนยอดลำไยต้นใหญ่ การเปลี่ยนยอดลำไยต้นใหญ่เป็นวิธีที่เกษตรกรชาวสวนลำไยในประเทศจีน ใช้เปลี่ยนยอดพันธุ์ลำไยต้นเดิมที่เป็นพันธุ์ที่ด้อยคุณภาพ หรือไม่เป็นที่ต้องการของตลาด โดยตัดยอดพันธุ์เดิมทิ้ง แล้วนำยอดพันธุ์ดีมาเปลี่ยนแทน โดยใช้วิธีการต่อกิ่งแบบเสียบลิ่ม หรือใช้วิธีการต่อกิ่งแบบเสียบเปลือก วิธีนี้มีข้อดีคือ ต้นเจริญเติบโตได้เร็ว และสามารถให้ผลผลิตได้ภายใน 1-2 ปีหลังจากต่อกิ่ง จากการนำวิธีดังกล่าวนำมาทดลองในประเทศไทย พบว่ามีเปอร์เซ็นต์การติดสูง และสามารถทำได้ง่าย คาดว่าจะเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในอนาคต ขั้นตอนการเปลี่ยนยอดต้นใหญ่มีดังนี้ 1. กรีดแผลต้นต่อ 2 รอยขนานกัน
ก็เราก็จะผ่าด้านข้าง เราจะไม่ผ่าตรงกลางเพราะกิ่งมันใหญ่นะ จะผ่าด้านข้าง นี่เป็นยอดพันธุ์ดี เราจะเลือกยาวประมาณสัก 3 นิ้ว แล้วจากนั้นก็จะเฉือนเป็นรูปลิ่ม จากนั้นก็เสียบชิดด้านใดด้านหนึ่ง
พันด้วยพลาสติกให้แน่น ประมาณ 45-60 วัน รอยแผลจะเชื่อมติดกัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงยอดต้นใหญ่ในประเทศจีนและเวียดนาม จะทำการเสียบลิ่มด้วยยอดพันธุ์ดี และพันพลาสติกให้มิดยอด เพื่อให้ผลผลิตออกมาดีนั่นเองครับ และวิธีเปลี่ยนยอดนี้จะได้ลำไยพันธุ์ใหม่ และให้ผลผลิตเร็วกว่าการปลูกต้นลำไยใหม่อีกด้วยนะครับ